ป้าพี่น้อง
เห็ดปวกตาบ
ปวกตาบ คุณเบิ้งล่ะ
ได้หมกอยู่บ่
เป็นแต่ได้ปนอยู่บ่
โอ
อ้าว้พี่น้อง
ได้หมกอยู่ได้หมก อ่ะ
อ้าว
ดอกแรกแหกมัน
โคแดงแกงหวาน
ดอกแดงอีกดอกจ้า ดอกแดงอีกดอกจ้า
อีกดอกครับผม
ดอกจ้าโอ้ยดอกนี้งาม แดงจ้า เห็ดโกแดงโอ้ยดอกนี้
แกงหวานครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาทุกคนทุกท่านครับ ที่เขามารับชมช่องบอมเต๊ะบ้านทุ่งครับผม วันนี้ก็มาพอกันในวันที่
สิบแปดสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ
อะไรไม่บอก ครับ วันนี้กับพาพี่พาน้องเขาป่า คือเก่าแล้วครับแต่ว่าเขาป่าแล้วก็ล่วงลงหวยครับผม ใส่ตุ่มมาสิบหลังครับผมปฏิมาลองใส่ปูใส่ปลาบ้างครับ ใส่โศกสิมานบ่ครับอักหน่อใหม่หน่อมีไปนํครับผม ก็มาบ้านเขตบ้านน้องแปนแค้นทองครับผมตำบลหัวคาอำเภอทลีจังหวัดอุบลราชธานีครับผม กลับไปร่วมด้วยส้นก็พอบเตะแม่บเตะครับมาสิมันอหย่างนี้หมดนี้ครับ หมานปูหรือหมานปลาครับผม กลับไปรุ่นกันครับผม
ดอกแรกแหกมัน
โคแดงแกงหวานครับผม
โอ้ยมาสวยแหงเด้อมัน <laughs> พี่ดอกนึง
มาสวยพี่น้อง ไหนล่ะ
นี่
โอ้ย กำลังตะเกาะพี่น้อง อีกดอกนึงแม่บอม พี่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  นี่ แดงใจวายอยู่หุ่น
เออคุณจงไว้ให้อยู่
เอ อ สามดอกพี่น้อง
ผล
งามครับผม
ดอกแดงอีกดอกจ้า
อู้เดี๋ยวนี้หน่อยๆเนาะแม่บอม
ดอกหน่อยพกไว้ก่อน
โอเคมืออื่น
ถ้าเพิ่นเหลือ
ใจเรียกเป็นพี่น้อง
ดอกแดงอีกดอกจ้า
ดอกกำลังงามเนาะ
ผมเดียวกันเด้อนี่
พร้อมเดียวกันพี่น้อง
อีกดอกนึง
สามสี่ดอกห้าดอก ใส่ไม่บอม แม่บอมมาเห็นอีกแล้วครับผม โอแดงแกงหวานอีกแล้วครับ
ดอกโอ้
ดอกยังงามอยู่ครับผม กำลังพอแกงครับหาดอกบ่ทันเตรียมกำอยู่พี่น้อง อีกดอกครับผม
ดอกจ้าโอ้ยดอกนี้งามแฮง
เนาะ อุ้ยแดงใจวายเลยพี่น้อง
เหมือนในเด้อฝนตก
ฝนตกข้ามเพิ่นจะหน่อยพี่น้อง
ถั่วแดงจ้า
ดอกยังหน่อยๆอยู่เนาะ
ดอกหน่อยกำลังออกใหม่
คมนี่มีดอกเดียวพี่น้อง ของใหม่
บ่มีหมูเลย ก่อแดงจ้า
อู้ดอกยังงามอยู่พี่น้อง
เอ้ ยดอกนี้งาม พี่ดอกนึง
ดอกนี้แม่งกินพี่น้อง
โอ้ดอกนี้แดง
คนละครึ่งอีกแล้วครับผม
คนละครึ่งอุ้ยขา
<laughs> ขาใหญ่เนาะ
ขาใหญ่ฮะ
แต่ว่าดอกดี
เฮ้แต่ดอกแหวง
เอาครับ ยังหวานหวานอยู่ครับผม
ก่อแดงจ้า อุ้ยดอกนี้งามๆเลย
งามคือเก่าเนาะ
มาอีกดอกจ้าแหวงพร้อม
เหลือเครื่องดอก
เหลือครึ่งหนึ่ง อ้าวดอกที่สาม
งามบ่ดอกนี่
งามอยู่
อ้าวยังงามอยู่พี่น้อง
งามคือเก่า
<laughs> ไม่บอกมันยังงามคือเก่าครับผม
เห็ดโกแดง
แกงหวานครับผม ดอกใหญ่ๆขาอวบครับผม
เปิดเครื่องเลย อุ้ย
ก็ยังงามคือเก่าครับผม
งามคือเก่า
พี่น้อง มาฮักลงใหม่ครับผม
อ๋อ
หลังจากใส่ตุ่มปลาแล้วครับผม ก็ นั่งอยู่ครับผมแล้วก็เลยคิดจากฮักหน่อไม้ครับผมมาเห็นหน่อไม้ครับผม
โอ้
น้องงามๆครับผม สวยเลยครับ
อืม นั่นมันกำลังฝน
นอนนั่งดินเพื่อนน้องไม่บอกเนาะ เอานอนงามๆเลยพี่น้อง นอนไล่ๆพี่น้อง น้องใหม่ น้องไม่ไล่
น้องใหม่
<laughs> น้องไม่โจด
น้องใหม่น้องใหม่โจดไล่
เนาะ โจดไล่เนาะไม่บอก
น้องใหม่โจดไล่
อู้น้องงามหลายครับผมอู้นอนนี่น้องไม่บอกงามเนาะ
น้องนี่คืองามแท้
อุ้ยพี่เนาะ ฮักโปเลยพี่น้อง
อุ้ย อีนอนนั่น
สามนอเหี่ยงกันพี่อู้งามหลายครับ นอนี่แม่บอมเตะขึ้นบ่ได้พี่น้อง พ่อบอมเตะขึ้น
ใส่
สั่นพี่น้องอู้นอนี่ในในครับ เอ้ย ครับผม อู้นอนนี่ครับผม โป๊ะเลยพี่น้องอู้สามหน่อสวยๆครับ นี่ครับ อู้
อืม
สูงตัวพี่น้อง ยอมหักไหมบอม
โอ้
เอา อุ้ยเสียงกระโปงเลยพี่น้อง
เป็นหักหยางเนาะ
หายากหลายครับ
อยู่ในหก
ขอโทษขออภัยเด้อครับพี่น้องเสียงน้ำไหลครับผม เพราะว่าหาหน่อไม้ก็หาตามห้วยตามหองครับ นี่ครับผมน้ำไหลแห้งครับผม หาตามห้วยตามหองพี่น้อง ตอนบ่ได้ยินจังไรก็เสียง ขอโทษขออภัยครับผม อู้นอนนี่ก็ใหญ่พี่น้องสองครับผม ครับ ดึงไม่บอมดึงไม่บอมเอา ไม่บอมใส่กำลังแห้งพี่น้อง
หลังเลย
นอที่สองกระโปโอ้ยครับ นอใหญ่หลายครับผม
พี่น้องนั่ง
ไหนล่ะ โอ้ยตัวนี้นอนนั่งดินครับ
สามนอ
โอ้งามงามสามนอครับผม สวยๆเลยครับผม
อีก อืม
นอนหน่อยๆเพิ่นเนาะ
มันกำลังคุม <laughs> ใส่กำลังแฮง
ใส่ถุงปลาแล้วก็หาเราบางหน่อไม้พี่น้อง
อืม
โอ้ มีว่ามีดจิ้มเลยพี่น้อง นอนั่งดินเพิ่นครับ มีดเสียบหัก โอ้เลยเลยพี่น้อง
นี่
เอ้ยนองามแห้งครับ ต้มหวานหวานครับเมื่อคืนนี้ครับผม
นอหนึ่งเนาะ นี่
โอ้เลยพี่น้อง
นี่
โอ้ เอ้าดึงไม่พร้อมดึงโอ้ยดึง
โอ้ยคนสี่
ขาดปดเลยครับผม
อีกนอหนึ่ง สองนอเหี่ยงกัน
หน่อยครับใหญ่เนาะแม่บอมเนาะ
แม่น
โอ้ยดึงเอาเลยแม่บอม เอาหักแม่บอมหัก
โอ้ขนาด
หมุนอีกหน่อยนึง
เพิ่นอัน คือเพิ่นเน่าเนาะ
เนา หักแม่บอมหัก เอออ้าว
นอหนึ่ง
โอ
อื้ ม นอ
โอ้
เฮ้ยเราเพิ่นก็หักบ่ได้
งาแห้งบ่ หลังแรกแหกหมานพี่น้อง เอายามตุ่มละวันนี้ครับผม หลังจากหักหน่อไม้มากครับ ลงมายามตุ่มพี่น้อง ตุ่มปูตุ่มปลาครับมีบ่มีบอม อ้าว มีจักตูล่ะ เอ้ย สามสี่หาตูเอาครับ
สามสี่ตัว
หลังแรกครับพี่น้อง
นี่มีจักตัว
อุ้ยปลา บ่เขาพี่น้อง
หลังเพิ่นอย่างหลายบ่
น้ำไหลบ่พี่น้องปลาบ่เขาเลย เห็นตัวนึงไม่บอมออกกัน
โอ้ยสิได้หมก
เอาครับรุ่นหลังต่อไปครับผม
สิได้หมก
จะได้แม่บอมหลังนั่นแม่บอม มีจักตัวอยู่บ่
โอ้ยมีบ่น้อ
โอ้ยสามตัวพี่น้อง
สามตัว เออ
แต่อ๋อบ่เนาะพี่น้องมื้อนี้
หมกบ่น้อ
หลังที่สองผ่านไปครับผม <laughs> จักตัวแล้วแม่บอม
สามตัวสี่ตัว
โอ้ยสามตัวสี่ตัวพี่น้อง รุ่นก็ดีครับผมเอาพี่น้องหลังนี้เป็นจังไดเนาะครับผม
มีอีกบ่น้อ แมว
โอ้ไม่พอตัว
บ่มี
หลังที่สามพี่น้อง
ปูตัวหนึ่ง
ปูหน่อยตัวหนึ่งครับผม
ออกมาค่ะ ปูหน่อยตัวเดียว
ปูกับปูหินหน่อยครับผม
อืม
โอ้ลมเด้อ เกือบเมือนหินพี่น้อง โอ้ยปลาบ่มีพ่อโตพี่น้อง มีจะมีปูหน่อยหินหน่อยตัวเดียวครับผม แม่บอมบอกบ่เป็นเด้อพี่น้องเด้อ
อย่าง อย่างเพิ่นอัน อย่างเพิ่นหนีบ
หลังที่หกพี่น้อง บ่มีคือเก่าครับผม
สามตัว
โอ้แม่บอมโอ้โอ้ย
มองจน
ตัดแขวเสียเลยพี่น้อง อ่าหน่อยหน่อยบ่เอาบน
ได้ละ
นี่หน่อยหน่อยนี่เออเห็นละ
บ่ว่าหวังคนในผีมา
จะได้ไม่บอมหลังนี่ไม่บอม
โอ้ยบ่นอ
ยกขึ้นเบื้องล่ะ
จะได้หมกอยู่บ่
เป็นแต่ได้พ่นอยู่บ่
เอ้าได้หมกอยู่ได้หมกอยู่
อ้าวพี่น้อง ได้หมกแล้วครับผม
เอาคนยกบ่ได้
ได้หมกแล้วครับ มีปลาขาวปลาซิวมีตัวใหญ่ๆเลยครับผม
โอ้โห
โอ้ยขาดซ้ำไม่บอม
พุ่งขาดพุ่งขาดอ่าได้หมกอยู่บ้านนี่
โอ้ ยพี่น้องปลาซิวเอาพี่น้อง
มีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะ
ได้หมกแล้วครับผม เกือบหลังสุดท้ายแล้วพี่น้องจังหมานครับผม
เกือบบ่ได้หมก
เกือบพอได้หมกเนาะ เป็นจังไรเนาะหลังนั้นเนาะ
อีกบ่ ได้หมกอีกบ่ อ่ะ
อ้าว
ได้หมกอยู่
ได้หมกอยู่พี่น้อง มันหมานอยู่ครับผม
อ่า เอ้า เต้นออก
เต็นออกแล้ว เอาพี่น้อง ได้หมกแล้วไปครับผม ว่าแต่สิบริมกเนาะแม่บอมเนาะ
เอ้า แมน
มาหมานส่วง
สองหลังสุดท้าย
หลังสองหลังสุดท้ายพี่น้อง ได้มกจนได้ครับเอา หาอยากให้กินก็ต้องหมานแล้วเนาะพี่น้องเนาะ บ่หน่อยก็หลายแล้วครับผม เอาพี่น้อง ตอนนี้ก็สิได้พาพี่พาน้องกลับบ้านแล้วครับผม ก็ ไปสรุปผลงานกับพ่อบอมเตะแม่บอมเตะครับ มาสิหมานยังแน่มื้อนี้ครับผม นี่ครับผมแม่บอมนางถาคือเก่าครับผม
หมานหมานจ้ะมื้อนี้
ครับ หมานหลายอย่างเนาะแม่บอมเนาะ
หมานเทิง หมานเทิงเห็ดหมานเทิงหน่อไม้มา <laughs> หมานปลาพร้อมมื้อนี้
ไปหาหลายอย่างครับผมมื้อนี้ กับหมานอย่างเล็กละน้อยครับผมครับ
ปลาก็ได้หมกอยู่
ได้หมกอยู่ครับผม
เห็ดก็ได้เนาะหน่อไม้ก็ได้
เฮ็ด เฮ็ดก็ได้แกงเนาะ ป่านนี้หมกปลา กินกับแกงหน่อไม้ได้อยู่บ่แม่บอม
ได้คือกัน
ได้คือกันครับผม
แกงเห็ดพร้อม
เออกับหมานครับปลาปูครับผม เฮ็ดครับผม
หน่อไม้
หน่อไม้ครับผมเขาปลาหาหลายอย่างครับผมมื้อนี้ ก็ถือว่ามันแล้วแรงอยู่ครับผม ครับ ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง พ่อใหญ่แม่ใหญ่ ลุงป้าน้าอาเบอร์สุขุสุคนครับผม ที่เขามารับชมช่องบอมเตะบ้านทุ่งครับ ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ทุกกำลังแรงใจครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ บ่มีหยังหลายหรอกครับมีเพียงซ้ำนี้แหละครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
คลิปหน้าพบกันใหม่ครับผม